เฮ้ยทางที่ดีเราควรป้อนพี่ตูนนะคะ กินน้ำเร็วกินน้ำเลยอ้วน
อ้วน
ยุ่งเลย
ทุกคนหมายังเมินอ่ะตามกินไหม
จริง
เป็นโควิดปะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับช่องตูริแฟมิลี่กันอีกเช่นเคย
ตูนรี Family
และวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิป
คลิป
<laughs> ก็คือเราไม่ถ่ายคลิปกันมานานมา
นาน นาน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 
กเลยนะคะทุกคน ก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาตูนริ
เป็นบ้า
Family season 2
โอ้ยคอแห้งหมดแล้ว
เพราะว่า โอเคทุกคน season 2ยังไง มาดูกันเลย
ใช่
เธอไม่น่ารักหรือเปล่าเวลาที่เธอไม่อยู่กับฉันอยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู
ทุกคนเห็นกันไปแล้วนะคะตูนริ Family season 2 ก็คือ
Family ซีซั่น 2 นั่นแหละค่ะ
ทุกครั้งที่เราเข้าช่องเราจะมีการแบบว่า ทำสไตล์ของเรานะคะใช่
ใช่ค่ะก็แบบบอกฉายาด้วย
ใช่เห็นไหมก็อ่านกันด้วยฉายาคืออะไรเรียกให้ถูก
ใช่ค่ะแค่ฉายานะ
ชื่อจริงอีกแบบหนึ่งทุกคนชื่อจริงการ์ตูนนะคะ
ใช่ ชื่อจริงเอ้ยไม่ใช่ชื่อเล่นของเราชื่อนารินะคะ
ค่ะส่วนฉายาก็อีกแบบจะเรียกได้2แบบนะคะทุกคน ค่อนข้างแสบตาไปหน่อยนะ
แสงสะท้อนมาก
แดดเยอะมากเลย เข้าเรื่องกันเลยนะคะทุกคน
และวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge เหมือนกันเลยเนาะเหมือนกันเนาะ
เราจะมาทำคลิป คลิปกับ challenge ก็อย่างเดียวกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาทำ challenge เผ็ด vs หวาน
เพชร vs พอ
แสบตามากเลยค่ะทุกคนแดดเยอะมาก
ตาจะปิดแล้ว
ไปเตรียมของกันเลยนะคะบายกัน ทุกคนเราจะเป็นคนไปเตรียมของเผ็ดนะคะ
และเราก็จะเตรียมของหวานนะครับ
หวานโอเคไปเตรียมมาเลย ทุกคนตอนนี้ก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะเอ้ยทุกคน
ของเราของเผ็ดนะคะน้องนาริก็ของหวาน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สีชมพูพริ้งเฮ้ยทุกคนค่ะเราลืมโชว์ค่
มันยอดมาก
โอ้โห
ะ นี่เป็นสร้อยซื้อมาใหม
สวย ใหญ่มากเลยกี่บาทคะ
่ หลักแส
โอ้ยหลักแสนทุกคน
น ร้อนมากเลยเฮ้ยใครเรียกเนี่ย
โอ้โห เส้นใหญ่นะคะทุกคนเส้นใหญ่
ไม่เห็นมีใครเลย เนาะของแท้นะไม่ใช่สายแมสเลย
ค่ะทุกคนเราเชื่อค่ะ โอเคเรามาเข้าเรื่องของเรามาบอกสิ่งที่เด็ดที่สุดที่เตรียมมานะคะทุกคนเอาของนี่อะไรที่คิดว่าเด็ดที่สุดนะคะ
อ๋อ คิดว่าเด็ดที่สุดเหรอคือแบบอร่อยที่สุดใช่ไหม่
ใช
ก็ต้องเป็นขนมปังทายาสตรอเบอรี
หุยน่ากิน่มากเลยกินเลย
เหมือนประจำเดือนเลยโอ้ยไม่ใช่
ของเรานะคะเด็ดที่สุดเด็ดมาทั้งดอกเลยค่ะทุกคนเด็ดมาทั้งดอกเลยค่ะทุกคนเด็ดมาทั้งดอกเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ
ยัง
น้ำพริก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เด็ดมาทั้งดอกจริงๆเลย
เห็นแล้วแสบตาเลยค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะทุกคนมา ทำการจับฉลากกันเลย
ตอนนี้
เอายิงยาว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 
โอ้ยลมหมดแล้ว
หล่นหมดเลย
โน่ไปหยิบตรงนี้ไป
เห็นไหม โอเค โอเค
เขย่าอะไรแบบนี้แล้วก็จะมาโยยิงเยาปัง
ยาวยิงยาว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 
บอกกระเป๋า
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
คนแรก อ่ะ
มาหลับตาหลับตาเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว นี่นะคะทุกคน
อะไรอะได้อะไรอะ
ของเพ
ฉันได้
ชร
ของหวาน
ทุกคน
เราลืมบอกไปนะคะว่าเราต้องเริ่มจากขนมปังก่อน
ของเราไม่ใช่แค่เผ็ดทุกคนขึ้นตาเลยอะวาซาบิ
โอ้ เสียใจด้วยนะ
โอเคมาถึงชะตากรรมของฉันแล้วนะคะทุกคนมา ได้เวลาแล้วนะคะ
ร้อยพี่ตูบี นะคะพี่ตูก็ได้กินรสสังขยานะสังขยานะสังขยานะตาดีกว่าเราอีก
สังขยา สังขยา คนดูสิ กลิ่นก็ไม่อยากกินแล้วอะทุกคน
นี่ของเรานะคะ สตรอเบอรี
กินพร้อม่กันมา ช่วยด้วยค่ะทุกคน
กินเร็วกินกินเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อร่อย
มันยอดมาก
จริงวะเนี่ย จริงวะเนี่ย
กินขนมปังเปล่า
อ่ะและเปิด
แป๊บ
พี่ต้องเปิดนะคะกินตรงนี้เลยกินให้ท่านผู้ชมดู
นี่ค่ะทุกคน อ่ะ3 4เออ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 
โอ้แก้วควาดหัวมัน กินเร็ว เฮ้ยทางที่ดีเราควรป้อนพี่ตูนนะ กินน้ำเร็วกินน้ำกินน้ำ สาใจอ่ะ นี่ค่ะแล้วก็กินไป
เออ
อร่อย เกรงใจ นี่นะคะ
สงสารมากเลยอาชิ้นหนึ่ง
อ่ะให้ก็ได้
นี่คือคนที่น้ำใจงาม
ฉันให้
ลองไปทำกินกันดูนะคะทุกคน
อย่าหาทำ ฉันให้จ้ะ
กินครั้งแรกนะคะขึ้นจมูกเลยทุกคนขึ้นตาเลย
พี่ตูนนี่ได้ให้เพราะรักพี่ตูนนะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ไปกันตาต่อไป อ้วนเอาไหม
และวันห้ามยุ่งเลย
อ้วน <laughs> ทุกคนหมายังเมินอ่ะตามกินไหม
หมามันรู้ไงพี่ตูน
หมารู้อ่ะ มันไม่กินอ่ะ
หมามันรู้ไง
อย่าได้อะทุกคนใครรับผิดชอบอ่ะ เอาไหมเอาไหม <laughs> มันกินไหมอ่ะ กินไหม เฮ้ยทุกคนเจ้าน็อตชอบ <laughs> เรามีคนรับผิดชอบแล้วโอเค
คือคุณไม่กิน
ทุกคนต่อไปกันเลยนะคะ มายาวยิงยาวก็กระเป๋ายิงจบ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 
ยิง
โอ้ยิงจบ
ยิง
โอเคคนแรกมา
ไหนบอกว่าพี่ตูนตอนแรกพี่ตูนบอกว่าหลังกล้องเนี่ยพี่ตูนบอกว่าคนที่ได้ก่อนได้เปรียบ
ไม่รู้สิทุกคน
อ่ะหยิบ
อ่ะ
อ่ะหยิบเลยหยิบ
เปิดเลยน้องนาริก็หยิบเลยนะ3
เอาเรา
4โอ้ของหวานมันก็ต่างๆมันก็ไม่ต่างอะไรทุกคน
อุ้ยแต่ผู้โชคดีอ่ะ
ดูดิของหวานน้ำตาลของนี่พริกนะคะ ของเรานะคะทุกคนยังไงดีล่ะ โค้ชก็ลืมพามาอีกแล้ว
อ่ะนี่อ่ะเรามานี่ท่านั้นเรามาชู้ชี่กันถ้าพี่ตูนชนะริจะกินคำใหญ่ถ้าริชนะริจะกินคำเล็ก ไม่ต้องทำหน้าเวอร์
นโยบายไม่ดีเลย
ก็พี่ตูนชนะถ้าพี่ตูนชนะริก็จะได้กินคำใหญ่ไง ใช่ถ้าริ
ถ้าพี่ตูนชนะล่ะ ได้กินน้ำตาลเต็มๆเลย อ่ะเอามายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เอายิงชุบ
เราชนะใช่ไหมแบบต้องทำไง
ต้องกินคำใหญ่
ดูค่ะทุกคน เอาแบบเต็มๆไหม
เออคำใหญ่ที่แบบไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปอ่ะ ใช่ก็แบบกลางๆนั่นแหละ เออจะเป็นรอยพริกโอ้
แบบนี้ไหมหรือว่า
ได้
ท่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ต้องใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวนี้เอานี้นี่
<laughs> บาริกตักให้
แบบแค่นี้ไหม
แล้วแต่เถอะ
โอเคแล้วแต่ใช่ไหม
อ่า
<laughs> โอเคค่ะ
เออแบบนั้นแหละ <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือแบบ แสบคอ แหะ
อ่ะต่อไปตาเรานะคะ
ใจละอย่าง
อ่ะมา
ไม่ กินคำเล็ก
มัน
เราสิทุกคน
ก็ถือว่า
คอแหกไปแล้วหนึ่ง
คำเล็กมันก็ถือว่าช่วงเวลา2วิอยู่แล้วล่ะทำมา
อ่ะ
คำเล็ก
ไม่ เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่าเล็กๆประมาณนั้นก็ได้
หวาน
อร่อยไหม
โอ้เผ็ดมาก
ของเราดูน้ำตาลยังติดซอกฟัน ทุกคน3อย่างสุดท้ายนะคะมาจับฉลากเยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิงจบ วู
น้องนาได้คน้แร
แต่ไม่รู้จะโชคดีหรือเปล่า
ก อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สาธุ ข้าพเจ้าโชคดีเถิดสาธุ
อ่ะ
พระเจ้าจอร์จ
เอาไปกลับที่
มันยอดมาก
เอานี้แล้วกัน
ของเรา3 4เออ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 
อย่ามาเอา อย่ามาเอากับฉัน
กล้วยเผ็ด มีที่ไหนกันล่ะคะทุกคน
อย่ามาเอากับฉัน
เราจะต้อง กล้วยจิ้มพริกนะคะทุกคน
ของเราก็ได้ กล้วยน้ำว้าหวานๆ
อ่ะ มาดูกันนะคะทุกคนว่าจะอร่อยแค่ไหนเฮ้ยไม่ใช่
เหมาะกับเรา
จะเป็นยังไง
<laughs> แล้วดูพริกที่ตัว
ทุกคน เลิศมาก แต่เราไม่กล้าหรอก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สงสารเลยเจ
เอาไปนิดนึง
ทำอะไร พอแล้วมากินซะ ว้ากินซะว้า สงสารเหลือเกิน
เอาทุกคนกินนะ3 4เออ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 
ชักจะรำคาญแล้วนะ
น้องได้กินก่อนเลยอ่ะขอทำใจแป๊บนึงนะ ขอให้เราเป็นคนวิเศษกินแล้วไม่เผ็ดด้วยเถิด
มันไม่มีทางหรอก
3 4อันนี้กินจริงๆ ก็เผ็ดนะ
อ้าว ก็เผ็ดนะหรอ ก็เผ็ดนะ
เผ็ดนะทุกคนแต่มันไม่ออกอาการใดๆ เผ็ด เผ็ด
เหมือนเผ็ดโตมากเลย เป็นอะไร มา
เม็ดพริกติดคอ
เอา เอาแบบ <coughs> โอ๊ยเลือดติดคอ
คนเรากลัวนี้มากเลยอ่ะ
ขอให้จูนได้เธอเอ้ยไม่ใช่
ขออันนี้นะโอนตินอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ฉันจะเอาโอนติน
ที่เราจะเอา
ฉันจะเอาใช่
ทุกคนมาจับฉลากนะคะเหลือแค่น้ำแล้วก็ไข่เจียวแล้วนะคะทุกคน
โอ้หล่นแล้ว ใช่ค่ะแล้วนี่น้ำพิสดาร
น้ำพริ กสดานมากเลย
ใช่ค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมใน วินาทีต่อไป <laughs> มายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
กระเป๋ายิงจบ
น้องนารีคนแรกเอาเป็นว่านารีคนแรกตลอดนะตั้งแต่นี้จนนู้นเลยโอเค
ใช่
น้องนารีหยิบเลย
เอานี้ละกัน
สุดท้ายก็เป็นของเรานะคะทุกคน
ไม
3
่
2 1ของหวาน เย้ เราได้กินน้ำโอนตินนะคะกินเลย กินเลยมาชนแก้วก่อน อร่อย
เวรกัน
เดี๋ยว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 ไม่ใช่
เอาไว้ดมเฉยๆ
เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น ไม่เฉยเลย
เป็นไงอ่ะ
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย
จริง
เป็นโควิดปะเนี่ย
คือแบบมันรู้สึกมันแสบคอนะแต่ว่ามันรู้สึกเผ็ดอะไรเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวลองกินบ้างค่ะทุกคนแบบว่ากลิ่นฉุนมากเลยอะ
จริงพี่จูนไม่มีรสชาติอะไรเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เฮ้ย
พี่ไม่ได้เสร็จรสชาติ
โคตรเผ็ดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อย่าแย่งนะ
โอ้พี่ไม่ได้กินเลยนะ เอาไป ที่ฉันไม่ได้รสชาติอะไรเพราะว่าฉันไม่ได้กิน ถูกเม็ดพริกมันไงฉันกินแต่น้ำ
เออไม่ได้กินถูกเม็ดพริกกลิ่นมาทั้งกลิ่นทั้งรสเลยทุกคน
จริงเหรอไป
เราได้อันนี้นะคะทุกคนของ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าของหวานโคตรโชคร้ายเพราะว่าไข่เจียว
อ่ะ ไข่เจียวราดเนย
เนยแบบเนยไม่ใช่เนยแข็งนะเนย
แบบจริงๆเลยค่ะเนยนมมาที่ทานขนมปังมานมข้นหวานนะคะทุกคนอ่ะเยายิงเยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องดู
อ่ะ อะไร เย้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไข่เจียว ราดพริกนะคะทุกคน น้ำจิ้มอร่อยมากแน่เลยน้องนาริ
สงสารตัวเองจ้ะ ถือว่าเป็นโรตีแล้วกัน แล้วกินกับมืออีกแล้ว
เอาช้อนเมื่อกี้แล้วกันมา แป๊บนึงใครจะกินคนแรก
นี่
โอเคอ่ะ
เราเรื่องพี่ตูนนั่นแหละ
เอาไปตูนนะคะ กิน
เฮ้ยอยากกินน่ะ
เน่ายังเนี่ยเตรียมมานานละ
อยากกิน
อร่อยมากเลย
แบ่งด้วยสิ
บอกด้วยรสชาติเป็นยังไง
ไข่เจียวกับเนยส้มหวาน
อร่อยมากเลย
ถือว่าเป็นโรตีแล้วกัน
โรตีนะคะทุกคน
เราตักไม่ออก
บอกด้วยว่าอาการเป็นไงทุกคน ของนี้ต้องอร่อยแน่เลย
เหรอ
<laughs> 3 2 1
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวไม่ถูเนยแป๊บนึงนะคะ
กินนี้ดีกว่า
จืดมาก
<laughs> ไข่เจียวที่ไหนเขาใส่แก้วนะคะทุกคน
นี่นะคะ อร่อย เป็นโรตีเลย
แกงเราอีกไหมเนี่ยทุกคน
จริง อร่อยเหมือนโรตีเลย ไม่แบ่ง
เราก็ไม่แบ่งค่ะ
ไม่แบ่งเลยเหรอ นี่ถึงไม่ใช่ไข่เจียวแต่ก็เป็นโรตีนะคะทุกคนค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด
Subscribe ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
กดไลค์ด้วยนะ
ย